สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ วันที่ 31 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2514 ครับ กักตัวอยู่กับบ้านทำอะไรดีล่ะ ปลูกต้นไม้ การปลูกต้นไม้ก็ต้องให้ปุ๋ยต้นไม้ด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการทำปุ๋ยให้กับต้นไม้ ปุ๋ยที่ผมจะแนะนำเนี่ยนะครับ เป็นปุ๋ยที่เราทำเองแล้วก็ได้ผลดีด้วยนะครับเขาเรียกว่าฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนไข่ ใช้อะไรบ้าง ประการแรกมันชื่อฮอร์โมนไข่ก็ต้องใช้ไข่ไก่ใช้ไข่ไก่เท่าไหร่ดี ใช้ไข่ไก่ 15 ลูกเลยครับ 15 ลูกก็ไม่กี่บาท 1 คือใช้ไข่ไก่ ไข่ไก่เนี่ยมันมีส่วนผสมของโปรตีนเยอะมากเลยนะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าไข่ไก่สดๆเนี่ยนะครับ พืชมันก็กินไม่ได้ เราก็ต้องใช้นี่ครับ นมเปรี้ยว ตัวประกอบสำคัญของนมเปรี้ยวเลยก็คือจุลินทรีย์เราเรียกว่าแลคโตบาซิลัส ไอ้ตัวแลคโตบาซิลัสเนี่ยครับมันจะไปเปลี่ยนไข่ซึ่งเป็นโปรตีนเนี่ยให้เป็นกรดอะมิโน ซึ่งเป็นอาหารของพืช พืชเอาไปใช้ได้ 3 น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายแดงเนี่ยก็ครับก็กิโลหนึ่งครึ่งกิโลถึงกิโลหนึ่งนะครับ ก็ 30 กว่าบาทนะครับ น้ำตาลทรายเนี่ยนะครับก็จะมีน้ำตาลแหละครับสำคัญ แล้วเราก็ใช้นี่ครับผงยีสต์ ผงยีสต์ที่เราทำขนมเนี่ยแหละครับผงยีสต์ที่ทำขนมเนี่ยใส่สัก1ช้อนนะครับ ผงยีสต์จะมีหน้าที่มาเปลี่ยนน้ำตาลเนี่ยนะครับให้กลายเป็นแอลกอฮอล์นะไปเป็นแอลกอฮอล์แล้วก็มีส่วนประกอบอื่นๆ ต่อไปนะครับไข่นมเปรี้ยว 2 นมเปรี้ยว 3 น้ำตาลทราย 4 ผงยีสต์นะครับผงยีสต์ใช้ช้อนหนึ่งนะครับผงยีสต์เนี่ยปกติใช้แป้งข้าวหมากนี่มันช่วงนี้มันหายากนะครับตลาดก็ไปยากละผงยีสต์เนี่ยก็จะหาง่ายตามร้านทั่วๆไปไปร้านยายแจ๋วเนี่ยมีครบหมดเลยนะครับไปร้านยายแจ๋วปากซอยเนี่ยนะครับก็มีครบหมดเลย นี่เครื่องดื่มชูกำลังใช้สัก1ขวดพวกนี้มันก็จะมีน้ำตาลซูโครสมันก็จะมีพวกวิตามินเรากินพวกนี้เข้าไปแล้วใช่ไหมดื่มเข้าไปเนี่ยมันจะกระปรี้กระเปร่าเหมือนกันเลยนะครับก็มีประโยชน์กับพืชนะครับ แล้วก็ต่อไปนี่ครับผงชูรส ผงชูรสนี่เรานะไว้ใส่อาหารพืชมันก็ต้องกินผงชูรสเหมือนกันนะครับมันทำให้มันอร่อยไง <laughs> มันอร่อยมันกินแล้วมันอร่อยเอาเป็นว่าผงชูรสก็มีโซเดียมโมโนกลูตาเมตซึ่งไอ้ตรงนี้มันก็มีโซเดียมมีเกลือนั่นแหละมันก็จะไปช่วยมันเป็นแร่ธาตุอาหารของพืชนะครับก็ไปเปิดปากใบไปเปิด ทำให้รากของพืชมันดูดอาหารได้ดีขึ้นครบหรือยังใช้ไข่ไก่ 1 ใช้ไข่ไก่ 2 ใช้นมเปรี้ยว 3 ใช้ลิโพ 4 ใช้ผงยีสต์นะครับ 5 ใช้น้ำตาล 6 ผงชูรสครบแล้วอันนี้มีวางด้วย เห็ดหลินจือไม่ได้ใช้นะครับเห็ดหลินจือเป็นสปอนเซอร์นะครับ <laughs> ช่วงนี้นะครับอยู่บ้านต้มเห็ดหลินจือกินนะป้องกัน พวกไวรัสต่างๆนะครับเห็ดหลินจือบำรุงร่างกายเห็ดหลินจือช่วยลดน้ำตาลลดความดันลดเบาหวานนะกระปรี้กระเปร่าก็เป็นยาสมุนไพรที่กินกันมาหลายปีแล้วครับรายการนี้สนับสนุนโดยเห็ดหลินจือแดงพัน G2 ครับ150 บาทสั่งซื้อมาได้โอเคจบสปอนเซอร์ขายของทีนี้วิธีการทำอย่างไรก็เอาส่วนผสมทั้งหมดนะมาหมักนี่ครับในกะละมังเนี่ยในกะละมังนี่แหละเดี๋ยวก็มาตีไข่ไก่15 ลูกนมเปรี้ยวลิโพ ผงชูรส1ช้อนผงยีสต์น้ำตาลทรายแดง1กิโลนะครับก็ครบแล้วก็หมักนี่ใช้เครื่องตีไข่หรือถ้าไม่มีนะช้อนส้อมคนตีให้เข้ากันครับแล้วก็เลยได้แล้วก็ ไว้ใช้เราก็หมักนะหมักในโหลนะในขวดในโหลพลาสติกหรือ ในไหก็ได้ <laughs> ในไหก็ได้นะครับเอาหมักในโหลดีที่สุดนะครับก็เอาปิดฝาไม่ต้องกลัวว่าแมลงวันจะไปไข่เป็นหนอนนะครับแต่ก็ปิดฝาไว้หน่อยอย่าให้น้ำมันลงถ้าน้ำลงมันจะเน่านะครับเพราะนั้นก็หมักไว้สักประมาณอาทิตย์เดียวก็ใช้ได้แล้วครับทุกวันเนี่ยต้องเปิดมาคนให้มันเข้ากันมันจะขึ้นฟองกลิ่นมันจะหอมเหมือนขนมเลยนะครับเพราะนั้นก็พอ1อาทิตย์ผ่านไปเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปผสมน้ำ20 ลิตรหรือจะผสมเท่าไหร่ก็ได้ครับเวลาเราผสมพ่นฉีดพ่นเนี่ยนะครับมันก็ไม่เกี่ยวกับว่ามันจะต้องใช้ปริมาณมากหรือน้อยมันความเข้มข้นเนี่ยใช้เท่าไหร่ก็ได้ ข้อดีของฮอร์โมนไข่ก็คือมันจะทำให้พืชเจริญเติบโตดีมากแล้วก็ไม่ค่อยเป็นโรคนะครับข้อดีก็คือตรงนี้แล้วก็ประหยัดต้นทุนทั้งหมดเนี่ยรวมกันแล้วก็100 กว่าบาทนะ100 กว่าบาทเนี่ยได้มาเยอะเลยนะครับแล้วก็ถ้าต้องการเพิ่มปริมาณก็เติมน้ำมะพร้าวอ่อนลงไปสักลูก2ลูกนะครับก็เพิ่มปริมาณมันก็จะหมักกันไปเรื่อยๆเราก็จะได้ปุ๋ยไว้สำหรับพ่นให้ปรับพืชโดยเฉพาะกล้วยไม้ไม่จำเป็นต้องกล้วยไม้นะครับพริกกะเพรามะเขือแตงกวามะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโหหิ้วเนี่ยมันได้หมดเลยข้อสำคัญก็คือมันไม่อันตรายต่อผู้ใช้มันไม่เป็นอันตรายกับคนฉีดเราก็สามารถที่จะพ่นได้ทุกวันทุกๆ2วันทุกๆ3วันแล้วแต่ความขยันนะครับกล้วยไม้หรือต้นไม้ของท่านก็จะเจริญเติบโตงอกงามฉีดวันนี้พรุ่งนี้ก็ไปเก็บกินได้นะครับฉีดมะเขือเย็นนี้พรุ่งนี้เมื่อฉีดแล้วยังเก็บกินได้เลยไม่ต้องห่วงนะมันไม่มีสารตกค้างไงเพราะฉะนั้นก็ปลอดภัยอ่ะมาทำกันนะครับฮอร์โมนไข่ ครับมาทำกันเลยมาเริ่ม น้ำตาลทรายแดง ครึ่งกิโลหรือกิโลหนึ่งก็ได้ครับใส่ลงไปเลยในกะละมังนี่แหละครับต่อไปครับลิปโพกระทิงแดง M150 อะไรก็ได้นะครับ1ขวดต่อไปนมเปรี้ยวครับแลคโตบาซิลัสก็จะไปเปลี่ยน ไข่ไก่ให้กลายมาเป็น กรดอะมิโนต่อไปครับผงยีสต์ใช้1ช้อนผงยีสต์ครับผงยีสต์ ผงยีสต์ที่ทำขนมปังนะครับ1ช้อนครับผงยีสต์ครับเนี่ย1ช้อน โอเคต่อไปผงชูรสครับ1ช้อนผงชูรสครับผงชูรส1ช้อนมีอะไรใส่ลงไปแล้วบ้างครับเนี่ยน้ำตาลทราย1กิโลน้ำตาลทรายแดงนะครับ นมเปรี้ยว1ขวดหรือ2ขวดก็ได้นะครับโพ1ขวด น้ำตาลทรายแดง1กิโล แล้วก็ ยังขาดตัวสำคัญที่สุดก็คือไข่ไก่อ่ะเดี๋ยวตีไข่ไก่อันนี้คนให้เข้ากันก่อนคนให้เข้ากันเพื่อให้น้ำตาลทรายมันละลายดีไงคนให้เข้ากันแล้วก็ไข่ไก่ครับไข่ไก่อ่ะต่อไปเป็นไข่ไก่ครับ หลังจากนั้นก็คนตีไข่ให้แตกนะครับ ให้เข้ากันคนให้มันตีให้ละเอียดนะครับ เพราะว่าถ้ามีเครื่องปั่นอาจจะไปปั่นก็ได้แต่ว่ามันเลอะเครื่องปั่นนะฮะใส่กระมังนี้แหละแล้วก็เอาไม้เอาส้อมตีเอาเครื่องตีไข่ตีเอาแล้วก็หลังจากนั้นก็หมักนะครับ หมักไว้สักอาทิตย์หนึ่ง หมักในโหลเปิดฝาคนทุกวันนะครับ มันจะเกิดแก๊สขึ้นแล้วก็กลิ่นหอมไปทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ ไม่ต้องกลัวแมลงวันจะไปตอมเพราะมันจะเริ่มเกิดเป็นแอลกอฮอล์นะครับ ครับท่านผู้ชมครับก็ลองเอาไปทำดูนะครับฮอร์โมนไข่ ซึ่งในการทำฮอร์โมนไข่เนี่ยต้นทุนก็ไม่สูงนะครับ รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณ100 150 บาท 160 บาทประมาณนี้นะครับ เอาไปฉีดพ่น เวลาฉีดพ่นนี่ก็ผสมน้ำ 20 ลิตรเนี่ยนะครับ ถังใหญ่เนี่ย 20 ลิตรก็ใช้สัก 3-4 ช้อน หรือท่านใช้ฟอกกี้ฉีดพ่นผ้าก็ได้นะครับ ก็ใส่ไปสักช้อนหนึ่งนะครับ การฉีดพ่นก็ฉีดตอนเช้านะครับ สักประมาณ 10 โมงเช้านะครับ การฉีดตอนเช้าจะดีกว่าการฉีดพ่นตอนบ่ายนะครับ แล้วการฉีดพ่นมันก็ไม่อันตรายนะครับ ในการทำฮอร์โมนไข่เนี่ยนะครับ ก็ประหยัด และท่านสามารถที่จะไปฉีดพืชผักทุกชนิดได้นะครับ โดยเฉพาะกล้วยไม้ ก็ขอให้ท่านมีความสุขกับการฉีดพ่นกล้วยไม้เลี้ยงกล้วยไม้อยู่บ้านนะครับ ก็อย่าลืมนะครับอยู่บ้านนะครับ ก็อย่าลืมเห็ดหลินจือแดงเอาไว้กินป้องกันตัวเองนะครับเขาบอกว่ามันช่วยต่อต้านไวรัส อุดหนุนเข้ามานะครับ 0818657957 แอดไลน์เข้ามาไปทำกันนะครับ คนจนขึ้นฟองแล้วครับ แล้วเดี๋ยวก็หมัก ครับก็เอามาหมักในโหลพลาสติกหรือโหลแก้วโหลอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็เมื่อหมักไป1คืนเนี่ยนะครับ ผ่านมาตอนเช้าเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดฟองที่มันเกินการหมัก กลิ่นมันจะหอมมากเลยครับ เหมือนขนมเลยนี่นะครับ เอาไปนึ่งก็ได้นะครับเนี่ย <laughs> พูดเล่นนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไร ที่มันเป็นสารแปลกปลอมอะไรก็เป็นอาหารทั้งนั้นนะครับ หมักหนึ่งคืนมันจะเกิดการหมักแบบนี้เราต้องคนนะครับ ต้องคนทุกๆวันประมาณสัก 7 วันก็ใช้ได้แล้วก็ต้องมาคนทุกๆวันแบบนี้นะครับเนี่ยคนให้การหมักมัน
นี่ครับครับ
สมบูรณ์ดีมันจะเกิดฟองแบบนี้นะครับ เนี่ยประมาณไม่กี่วันก็จะใช้ได้แล้วครับ นะครับนี่ เรียบร้อยครับ หอมทีเดียวนะครับเนี่ย